ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
อาจารย์เฉินได้ยินไหมคะ เสียงผู้หญิงถูกทำร้ายอะค่ะ Abuse การทำร้ายร่างกาย Violence การใช้ความรุนแรงค่ะ
伤害การทำร้ายร่างกาย暴力การใช้ความรุนแรง ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เราต้องรีบโทรแจ้งตำรวจนะครับ
ที่มีคนร้ายทำร้ายผู้หญิงครับ
อาจารย์เฉินคะ เรามาถึงสน.ราชดำเนินกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปแจ้งความกันเลยดีกว่านะคะ Notice แจ้งความค่ะ
报案แจ้งความ เราตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะ สามารถใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ให้เราได้ค่ะ ไปค่ะอาจารย์เฉิน Evidence หลักฐาน
证据หลักฐาน坚贞不屈ซื่อสัตย์จงรักภักดีไม่ยอมก้มหัวให้กับศัตรู
อาจารย์เฉินอยากจะรู้ไหมคะว่าอาจารย์เฉินมีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะเป็นตำรวจได้หรือเปล่าค่ะ
แล้วจะทำยังไงนะครับ
ลองได้ท่านนี้เลยค่ะ
น่าจะได้
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี